อ่า
หุยกลิ่นบลูเบอร์รี่
กินบลูเบอร์รี่เหรอ
เหมือนบลูเบอร์รี่เลยอ่ะ
เหรอคะ
นี่ไงเสร็จแล้วน่ารักน่ารัก
เพิ่มอีกดี ค่ะทำอะไรเพิ่มอีกดีนะ
โอ้โหกินเก่งจังเลย ตำรวจน้องกินเก่งและน้องก็เคลียร์ด้วย
น้องชอบเชียร์ด้วยนะคะ
Mint Little Monkey ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ
นี่
วันนี้จะมาทำ เมนูอะไรดีให้พี่เพนกวินกินดีล่ะคะ
ไส้กรอก
อ๋อไส้กรอกเหรองั้นเดี๋ยวแม่ช่วยทำเบอร์เกอร์นะคะ
พระ
นี่เอาสีเหลืองก่อนนะคะ
แต่เครื่องไม่เยอะ ไปยังไงไปยังไง ทำไมมันเบาอย่างนี้ทำไมมันเบาอย่างนี้
น้องมิ้นทำ มะเขือเทศให้หน่อยสิคะหรือไม่ทำผักก็ได้น้องมิ้นทำผักให้หน่อยนะคะเนี่ยเอาผักใส่เบอร์เกอร์ด้วยค่ะแม่จะทำขนมปังเบอร์เกอร์ก่อนนะคะ นี่แล้วก็ ใส่ผักนี่มีผักด้วย
นี่ไงผัก
ใส่ผักเข้าไป นี่แม่ว่าต้องใส่มะเขือเทศด้วยมันถึงจะแล้วก็ใส่เนื้อ
แล้ว
เนื้อสีอะไรนี่อันนี้เป็นสีเนื้อได้ไหมอันนี้เป็นเนื้อได้ไหมคะสีส้มน้องมิ้นจะทำผักก็ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ทำเนื้อให้นะคะ
เอา แต่ว่าแอมเบอร์ก็ต้องทำเฟรนช์ฟรายก่อน
ใช่ค่ะทำเฟรนช์ฟรายด้วยใส่จานนี้เลยนะคะเฟรนช์ฟรายใส่จานนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เฟรนช์ฟรายจานนั้น อันนี้คืออะไรมะเขือเทศนี่
ตำรวจได้ไงสีเขียวเหมือนกันเลย
โอ้ใช่นี่ใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่นี่กาดด้วยเข้าไปด้วยนะคะ โปะไว้แล้วก็ทำเนื้ออีกสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวแอมเบอร์น้องมิ้นจะทำเฟรนช์ฟรายอันนี้มันคือเฟรนช์ฟรายโอ้เฟรนช์ฟรายชาเขียวหรือเปล่าเนี่ย
เอาใหม่
<laughs> ค่ะ
โอเคได้ไง ตำรวจ
ค่ะได้แล้วใช่ไหมคะ
แอมเบอร์เขียนก่อนไป
นี่ได้เนื้อแล้วนะคะ นี่นะคะ เอาเนื้อใส่ไปด้วยนะคะ นี่ โอ้โหน่ากินมากเลยขอผักอีกสักชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
นี่ ได้ค่ะ ทางนี้เหรอคะ
นี่ค่ะโอ้พอแล้วแม่ว่าพอแล้วนะคะนี่โอ้เบอร์เกอร์ของเราเสร็จแล้วนะคะ
แต่ว่าแอมเบอร์ยังมีงานเยอะมาก
นี่ได้เบอร์เกอร์หนึ่งจานแล้วให้พี่เพนกวิน
แอมเบอร์ขอเอานี้เป็นป๊อปคอร์นได้ป่ะ
ได้ค่ะ
โอเค มันก็จะกลายเป็นป๊อปคอร์นกัน
ได้ป๊อปคอร์นสีฟ้าไปเลย <laughs> นี่ทำป๊อปคอร์นหลายๆสีเลยนะคะ
ตำรวจส่วนอันนี้เป็นไก่ป๊อปส่วนอันนี้เป็นป๊อปคอร์นนะ
นะ อ๋อเหรอคะ
แอมเบอร์ก็เป็นป๊อปคอร์นเหมือนกันอันนี้ก็เป็นป๊อปคอร์น
โอ้ป๊อปคอร์นรสอะไรเนี่ยบลูเบอร์รี่แน่เลยเป็นสีฟ้า
ใช่
น่ากินมากเลย
นี่เลย
อ่า
อุ้ยกลิ่นบลูเบอร์รี่
กินบลูเบอร์รี่เหรอ
เหมือนบลูเบอร์รี่เลยอ่ะ
เหรอคะ
บ้านแอมเบอร์มีปลาคาร์ฟด้วยนะ
เหรอคะโอ้โห
ใช่
มีหลายตัวไหมคะ
มีหลายตัวมากอ่ะ
เหรอคะ
ใช่
แล้วมันตัวโตไหมคะ
ตัวโตมากอ่ะ
ตัวโตมากเลยเพราะว่าน้องมิ้นให้อาหารทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตำรวจด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้ไก่ป๊อปหลากสีของเรา
แอมเบอร์จะทำป๊อปคอร์นบลูเบอร์รี่
เหรอคะ
ใช่ คนไข้ก็รออยู่ตรงนั้นเต็มมากเลยอ่ะแต่ว่าวันนี้แอมเบอร์มาขายของ
โอ้เหรอคะ แอมเบอร์มารับจ็อบพิเศษขายของเหรอคะ
ใช่
อืม
ตำรวจด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะ โอ้นี่ได้เนื้อหนึ่งอันแล้วนะคะได้เนื้ออีกหนึ่งอัน
นี่ไงแอมเบอร์ได้แล้ว
ใส่จานนี้ไหมคะนี่น้องก็จะมีอาหารเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยดูน่ากินนะคะ
ใช่ แอมเบอร์เอาเล็ก
อือหือ
แล้วก็ใส่ป๊อปคอร์นไปด้วย
อือหือ
นี่ไงเสร็จแล้ว
เอาใหม่ทำอะไรเพิ่มอีกดี
น่ารักน่ารัก
ค่ะทำอะไรเพิ่มอีกดีนะ
ทำไม แม่ให้ผสมอย่างนี้ทำไมแม่ให้ เล่น10 สีเหรอ
โอ้โหนี่หลายๆสีสิคะจะได้ดูน่ากิน
ใช
ถ้าเรามีหลายสีก็ต้องใส่หลายๆสีก็จะได้ดูน่ากินนะคะ
่ คุณแม่บอกว่าให้ใส่หลายๆสีจะได้น่ากินนะ
<laughs>
คุณแม่ก็ทำได้คุณตาก็ทำได้ป๊าป๊าก็ทำได้คุณยายก็ทำได้
ใช่ทำกันได้หมดเลยเพราะว่ามันง่ายใช่ไหมคะแล้วก็สนุกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่โอ้โหน่ากินไหมคะ ให้ดูก่อนนะคะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้โหอาหารของน้องเพนกวินเนี่ยเยอะมากเลยนะคะเนี่ย น้องเพนกวินจะกินหมดไหมนะ
หมด
หมดไหมนี่อันนี้ด้วย
โอ้ยเสียงใครร้องไห้แต่แอมเบอร์ไปดูก่อน
โอ้นั่นน่ะสิใครมาร้องไห้อยู่หิวหรือเปล่า
อ๋อ
น้องๆหิวหรือเปล่ามาดูสิ
คนนี้ร้องไห้หิว
น้องไดโนเสาร์ร้องไห้หิวเหรอคะ
ใช่
นั่งกับแอมเบอร์ใกล้ๆเลยเดี๋ยวแอมเบอร์จะป้อน
แอมเบอร์พาน้องมานั่งกับตำรวจแล้วนี่
อ๋อค่ะนี่เอาแก้วคนละหนึ่งแก้วนะ นี่แล้วก็ช้อนคนละหนึ่งอันนะคะ
นี่ แก้วน้ำของแอมเบอร์
ค่ะ
เอ้าคนนี้อ่ะ คนนี้หิวนม
ใครน้องหมีเนี่ยเหรอ
ใช่
อะน้องหมีหิว
หิวนม
อ้าวงั้นชิมบ้างสิเอาชิมเบอร์เกอร์ ชิมเบอร์เกอร์หน่อยนะคะงำงำงำ นี่น้องไดโนเสาร์อ่ะมาป้อนน้องไดโนเสาร์อยากกินบ้างไหม
เฮ้ยอันนี้มันคือของน้องเพนกวิน
เอาของน้องเพนกวินเหรอของน้องไดโนเสาร์
น้อง ไดโนเสาร์ต้องกินนม
อ๋อกินนมเหรอแล้วกินผักก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้ แต่ว่าเฮ้ย
ไหนกินผักด้วยนะคะอาจจะได้แข็งแรงนะนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่แอมเบอร์ป้อนเอง
อ๋อได้ได้แอมเบอร์ป้อนน้องเองนะคะเนี่ย
ตำรวจทำ ของตัวเองนะ
อืมได้เลยค่ะ
แอม ทำให้แอมเบอร์ด้วยนะ
ได้ค่ะ อาหารเราพร้อมแล้วเรากินกันได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
พร้อมกินกันได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่น้องเพนกวินกับน้องไดโนเสาร์หิวแล้ว
น้องคนนักกินน้ำแอมเบอร์ได้นะ
ใช่กินน้ำกินได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ไปแจนเปล่าๆ
อืมจานเปล่า
แอมเบอร์ทำอะไรให้ก่อน
ๆค่ะ
เอาเป็นชิ้นเล็กๆ
ค่ะเอาหั่นตัดชิ้นเล็กๆนะคะ ใครอยากจะเอาเบอร์เกอร์อีกไหมคะ
น้องหมีอยากจะเอาเบอร์เกอร์อีก
ได้ค่ะเดี๋ยวทำเบอร์เกอร์ให้นะคะ
โอ้โหกินเก่งจังเลย ตำรวจน้องกินเก่งและน้องก็เคี้ยวด้วย
อ๋อ เคี้ยวด้วยนะคะเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ
เห็นไหมน้องเคี้ยวละเอียด
อื
ละเอียดเลย
มเยี่ยมมากเลยค่ะ อืม อืม
เฮ้ยเสียงดัง แอมเบอร์ป้อนน้องอยู่
อือหือ
น้องร้องไห้
อ๋อ เนาะจะเสียงดังสิซูโม่นี่
เห็นไหมน้องร้องไห้แล้วเพราะว่าน้องได้ยินเสียงสโมเห่า
อ๋อไม่ต้องร้องไห้นะปลอบใจบอกปลอบใจน้องซูโม่ก็แค่เห่ารถคนแปลกหน้า นะคะไม่ต้องร้องไห้นะคะเด็ก
แอมเบอร์เห็นไม่ร้องไห้เลยแอมเบอร์เห็นหัวเราะ
ๆใช่
<laughs> เสียงอะไร ทำไมสโมหาวะ
อือฮึ
แอมเบอร์เห็นก็หัวเราะไม่เป็นไร
เลยค่ะนี่
น้องก็หัวเราะตามเพราะว่าน้องตกใจ
เลยค่ะ
น้องตัวสั่นคิดว่าอะไรก็ไม่รู้
นั่นนะสิ
น้ำกัน
เบอร์เกอร์ของน้องหมีได้แล้วนะคะ น้องหมีกินเบอร์เกอร์หน่อยชิมหน่อยสิคะงำงำอร่อยจังเลยอ้าวดื่มนมด้วย อร่อยค่ะโอ้โหอาหารเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย เด็กๆก็กินกันได้เลยนะคะใช่ไหมคะ
แต่ว่าอันนี้มันเน่าไปแล้ว
อันไหนเน่าไปแล้วคะ
อ๋อแต่ว่าเป็นไฟมันก็เน่าอันนี้มันก็เน่าแต่ทำไม
<laughs> เน่าแล้วเหรอ เพิ่งจะทำเองนะเมื่อกี้นี้เองนะคะ
ทำเองมันก็เน่าเพราะว่ามันโดนบูกินไปหมดแล้วมันก็เลยเน่า คุณเปิ้ลก็ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย อย่าลืม กดติดตาม แอมเบอร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ